ดีครับ นี่โยเอง หากทุกคนอยากคุยกับโย หรือจะติดต่องาน สามารถติดต่อได้ทาง Facebook หรือถ้าไม่สะดวกจะติดต่อใน ไอ จี ก็ได้นะจ๊ะ ติดต่อได้เลยนะ งั้นไปรับชมคลิปให้สนุกกันเลยนะครับยินดีต้อนรับคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันเหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งใน part นี้ผมจะมาใช้ตัวละครซูเปอร์กันอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห แบบไม่ได้ทำนานมาก ตอนนี้ก็ผมจะใช้ซูเปอร์จะเป็นซูเปอร์คนนี้เลยซูเปอร์คนงานเหมืองนะครับผม ซึ่งซูเปอร์คนงานเหมืองอันนี้ครับผมตัวเนี้ยถือว่า damage แรงสุดๆเลยฮะก่อนดูอย่าลืมกดไลค์นะครับผม ซึ่งในตอนนี้ทุกคนจะสงสัยนะครับว่าโอ้พี่ไม่มีใครตีบ้านพี่เลยเหรอ เพราะว่าผมไปซื้อเจ้านี่มาทำการโล่ป้องกัน ผมมีโล่ป้องกันนั่ง ยี่สิบเก้า วันนะครับ ผมซื้อ ยี่สิบเก้า วันเลย เพราะว่าผมต้องการจะอัปเดตทั้งหมด แล้วก็ผมได้รับเงินฟรีด้วยรับเงินมาเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมอวกาศคือได้หมดไปแล้ว เพราะว่ากิจกรรมอวกาศของผมอ่ะเขาเขาจะสะสมเงินธนาคารทั้งหมด อย่างที่ธนาคารฤดูกาลแล้วก็หรือเป็นธนาคารช่างก่อสร้าง ผมเลยได้เงินมาเยอะฝุดๆเลยนะ พอได้เงินเยอะปั๊บผมก็มีผมก็ได้อัปเดตอะไรหลายอย่าง แต่ตอนนี้กิจกรรมที่มันมาแล้วก็คือเป็นกิจกรรมของอียิปต์นะครับผมครับผมเป็นผู้คุมเป็นผู้คุมแนวอียิปต์นะครับ เป็นยุคอียิปต์เลย ถือว่า skin สวยมากอะดูในกิจกรรมนี่เห็นไหมนี่เป็นกิจกรรมหลายอย่างเลย เป็นของอียิปต์นะครับ ใช้ฟุปเปอร์คนงานเหมืองกันฟุปเปอร์คนงานเหมืองใช้นะอเมริกยี่สิบเก้าบาทซึ่งราคาถูกมากๆ มา ซื้อเลยรู้ไหมทำไมถึง damage แรงมา ผมจะมาอ่านคร่าวๆให้ทุกคนทราบกันนะครับผม มีสวาดสวาดจอมพลังเห็นไหมที่คนงานเหมืองถือคือเป็นจอก เป็นสวาดนะครับ สวาดจอมพลัง เป็นอาวุธพร้อมด้วย หนวดงามเป็นทรง คนงานเหมืองก็พร้อมจะเจาะทะลวง ทะลวงหมู่บ้านของศัตรูให้พุ่งจะใช้สว่าสวาดเจาะทะลุเลยเห็นไหมถือว่า damage แรงสุดๆเลยยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเจ้า มังกรเพลิงนรกนะมังกรเพลิงนรกคือยิงแบบ ไฟไม่ยั้งเลย ผมขอเอาคนงานเหมืองก่อนเพราะว่าผมก็ใช้คนงานเหมืองด้วยเหมือนกันนี่ตันแต้เห็นไหมเราเอามาพร้อมเรียบร้อยแล้วเพราะผมผมชอบใช้มากคือมันทั้ง damage แรงดี และตอนนี้ผมก็ทำการอัพศาลากลางอยู่เป็นฝาห้าดาวแล้วก็ผมก็จะใกล้เข้าสู่ศาลากลางเลเวลสิบห้าแล้ว ผมก็มี หนังสือหนังสือเฟดเดี๋ยวนี้เลยเห็นไหมหนังสือเฟดเดี๋ยวนี้ อย่างเช่นหนังสือนี้ครับผมจะใช้สำหรับไฟไปซ่อมศาลากลางเลเวลสิบห้าเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันละ นี่แน่เริ่มเลย โอเค โยจะเอาบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้รู้สึกว่าเหมือนตีง่ายอยู่เพราะว่าหอคอยกับปืนใหญ่หรือว่าเลเวลน้อยอยู่ แต่เราต้องทำลายเครื่องอินฟรีให้ได้ก่อน มาทำการปล่อยเจ้านี่เลย เครื่องยิงลูกไฟมรณะ ปล่อยตรงไหนดี ปล่อยตรงนี้ โอเค นี่ไง เพื่อทำลายครับ แล้วก็ปล่อยราชินีตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ก็มีผู้คุมมีอะไรแล้ว เราอย่าเพิ่งปล่อยดีกว่า เราให้เครื่องมันทำลายก่อน แล้วก็เอาเวลาว่างๆพวกนี้ไปปล่อย ปล่อยช่างธรรมดา คนงานเหมืองนี่แน่ โอ้โห damage แรงอยู่นะครับเนี่ย เลเวลเลเวลตั้งเจ็ดเนี่ย นี่นี่นี่ทำ damage ใส่ไม่ยั้งเลย ราชินีพลธนู พร้อมกับผู้เยียวยาอีกห้า และผู้คุมฝึกหัด โอ้ ตอนนี้ใกล้ทำลายกำแพงแล้วครับ เออ เหมือนว่าโครงกระดูกมาทำลายเครื่องจักรเรา ตบไปเลยเยติ ดีแน่ ดีแน่ โอเค เราสามารถบุก บุกทะลวงไปยัง เครื่องอินฟรีได้แล้วครับ ทำการปล่อยผู้คุม นี่แน่ใช้อาคมฟื้นเวลา หลังจากนั้นได้เวลาปล่อยช่างคนงานเหมืองแล้ว โอเค อาคมเยียวยาครับ เพราะว่าเลือดเริ่มเหลือน้อยแล้ว ปล่อยคนเถื่อนตรงนี้เลย โอ้โอ้โอ้อ่ะหายตัวครับเพื่อทำลายฝาลากลางโอ้ยไม่ได้ทำลายต้องทำลายเครื่องจักรก่อน ดูนะครับ มันก็ทำการก่อนตายก็วางระเบิดด้วย โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆเลยเฮ้ยอาคมหายตัวอาคมหายตัว หายตัวก่อน หายตัวก่อน แล้วก็พุ่งไปทำลายฝาลากลางทะลวงไปเลยเอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ไม่นะตาย โอเค เราเหลือผู้คุมอยู่ โอ้ไม่ทัน โอ้ย โอ้ยไม่ทันครับ ไม่ทัน ฝาละฝาลากลางเลือดน้อยมาก แกะกลับไม่ทันเลย โอ้โห การอัพ เอ้ย โอเค อย่างนี้ อาคมอันนี้ ซึ่งผมไม่ใช้แล้ว เรียบร้อย โอเค ทำการฟื้นทันที หรืออัพเพิ่ม โอเคฮะ ตอนนี้เราสามารถฟื้น ตอนนี้เราสามารถซ่อมฝาลากลางให้แล้วสิบห้า นี่แน่ แป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่า เวลาอัปเดตสิบสามวัน แต่ว่าเขามีกฎนะ ก่อนที่ท่านจะอัปเดต เอ้า ท่านต้องพบกับคู่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ขึ้นเมื่ออัพอัพศาลากลางของท่านแล้ว ความแข็งแกร่งของท่านในปัจจุบันอาจจะไม่เพียงพอที่จะชนะพวกเขาได้ ควรพิจารณาอัปเดตความแข็งแกร่งด้านการโจมตีก่อนอัปเดตศาลากลาง อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา อัพต่อไปแล้วก็ใช้นี่แน่ ว้าว ศาลากลางเลเวลสิบห้า โอเค การอัปเดตศาลากลาง ท่านได้รับ boost ดังต่อไป อะไรล่ะ อ๋อ boost อัปเดต อู้ เฮ้ย เราได้ของดีเยอะมาก ต่อไปก็เป็นศาลากลางเลเวลสิบ ไม่เป็นไร เราอัพศาลากลางเลเวลสิบซะเขา เขาบอกว่าพิจารณาในการอัปเดตก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวว่าเราจะอัปเดตทุกตัวตัวละคร อุ้ยเลเวลเก้าสิบทุกตัวเลย โอ้โห เลเวลเยอะมาก แล้วตัวละครเราล่ะ ตัวละครเราเลเวลสูง อุ้ยสุดยอด เลเวลสูงหมดเลย ว้าว อันนี้อะไรอะ ฝาวมรณะ ฝาวมรณะใช้นะอมฤตสามร้อยแล้วก็มี หอ หอคอยอาคม เฮ้ย ราคาแค่หนึ่งพันสี่ ถูกถูกถูกอ่ะ หอคอยนี้อยากได้มาก มา เรามาต่อสู้เลยดีกว่า ฝาลากลางเลเวลนี้เหรอ น่าจะ ผมขอพูดนะ เราไม่น่าอัพเลยเพราะว่าบ้านมันโจมตียากมาก โยจะเอา โอเค โยบ้านหลังนี้ดีกว่า มาแพ้ก็คือแพ้ ชนะคือชนะ ลุย แล้วก็ราชินีเลเวล อุ้ยเลเวลเก้าสิบเลยเหรอ ไหนนะหน่อยนะ ปล่อยตรงไหนดี เครื่องอันฟอร์ดเอ็กก็พร้อมหมดเลยฮะ มาปล่อยตรงนี้แล้วกัน ก็แปดคือแบบปีกทองมากผู้เยียวยา แล้ว ผู้คุมล่ะ โหใส่ชุดทองครบเลย อืม damage แรงจริงๆ ว้าว โอ้ไม่นะ มันจับได้แล้ว เฮ้ย สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด ปล่อยอาซาคนเถื่อนก่อน นี่ พลัง damage นี่ โอ้โห damage แรงสุดๆเลย เฮ้ย ถือว่าราชินีนวลเลเวลเก้าถือว่าดีนะ เพราะว่าเลือดเยอะมาก วู้ เร่งด่วนเลย โอเค ปล่อยหายตัวก่อน โอ้โห ฟุปเปอร์มังกร โอเค ฟูเปอร์คนงานเหมือนกำลังเคลียร์อยู่ครับตอนนี้ โอเค เหมือนว่าจะใกล้ตายหมดแล้ว ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่กำลังเคลียร์อยู่ ตอนนี้เป็นไงไม่รู้กำลังเคลียร์กำลังเคลียร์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  ให้ตัวให้ตัว โอ้โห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 มากันเต็มมากันเต็ม ไปพี่ทำการปล่อยเยติโอ้โหเยติแบบ เลือดเยอะมาก เราปล่อยแล้วปล่อยให้หมด โอ้โห damage ดีมาก damage ดีมาก โอ้เยติตายเทียตัวเทียตัวฮะ ทำการฮิวเลือด โอ้คนกี่หมูป่ามาช่วยแล้ว แต่เหมือนว่า ฝาลากลางนั้น พลังเยอะฝุดๆเลยโอ้โหตายหมดเกลี้ยง อย่างน้อยเราก็เหลือเยติกับอ้าวผู้คุมตายเหมือนกัน เยติฟูฟูเยติฟูฟู โอ้โหโอ้โห เออเหอไม่รอดครับ เป็นการเปลี่ยนสถานที่โอเคตรงนี้เลย กดไปที่เปิดเป็นตั้ง ตั้งตรงนี้ครับ ทุกคนอาจสังเกตนะครับว่าทำไมบ้านอื่นชอบตั้งแบบนี้กันเพราะว่าเขาต้องการจะอัพ อัปเกรด มาผมขออัปเกรดกำแพงก่อนเลย หรือราคา สามพัน สามพัน โอ้โหคือแบบแพงมาก มาอัพอีกเป็น สามพันห้า อันนี้ล่ะเป็น สามพันห้า ชนะอมฤต โอเคแล้วอันนี้ล่ะทำการ อัพไปด้วย อัพให้เงินหมดเลยแล้วกันนะ โอเคเงินหมดตูดแล้วตอนนี้ <laughs> คือแบบเงินหมดตูดแล้วครับเพราะว่าเรามาอัพสิ่งนี้ ผมขอไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาต่อกันใหม่แล้วกันนะถ้าผมได้ถ้าโยได้ใช้ตัวละครอะไรก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนทราบกันอีกทีนะ ฟุปเปอร์พ่อมดเหมือนเราก็ใช้ไปแล้วเหลือแค่ฟุปเปอร์มังกรกับฟุปเปอร์กับมังกรเพลิงนรกแล้วก็ฟุปเปอร์ลูกกระจอก ฟุปเปอร์วาคิลี่โอเคเหลือแค่สี่ตัวนั้นนะครับผมอ่าโอเคนะฮะทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบโยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับงั้นโยขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับหากน้องๆชอบอย่าลืมกด subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ